ดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูปิ้วจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะคะของโจทย์ปัญหา ข้อที่1นะคะ โจทย์ถามว่า ร้านขายผลไม้ลุงจีขายสับปะรดส่งออกได้ 41,487 กิโลกรัม ขายส้มโอได้มากกว่าสับปะรด 2,687 กิโลกรัม ร้านขายผลไม้ลุงจีขายส้มโอได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะคะ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ อันดับแรกเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ เขาบอกว่าขายสับปะรดได้ 41,487 กิโลกรัม ขายส้มโอได้มากกว่าสับปะรด 2,687 กิโลกรัมนะคะ แล้วโจทย์ถามว่าขายส้มโอได้ทั้งหมดเท่าไหร่ จากโจทย์แล้วเรารู้เพียงแค่ว่าสับปะรดเนี่ยที่ส่งออกไปเท่าไหร่ แต่ส้มโอมากกว่าสับปะรดใช่ไหมคะ เขาขายส้มโอได้มากกว่าสับปะรด ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราใช้วิธีการบวกค่ะ ดังนั้นก็จะได้เป็น 41,487 บวก 2,687 ค่ะ คราวนี้เราจะมาแสดงวิธีทำ สามารถทำได้ยังไงเอ่ยนะคะ เด็กๆเขียนย่อได้นะ ตรงนี้เป็นสับปะรดนะคะ ลุงจีขายสับปะรด 41,487 กิโลกรัมนะคะ ต่อมา โจทย์บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือขายส้มโอได้มากกว่าสับปะรดนะคะ ขายส้มโอได้มากกว่าสับปะรดอยู่เท่าไหร่คะ อยู่ 2,687 กิโลกรัม ต่อมาสิ่งที่โจทย์เขาถามเลยก็คือว่าร้านของลุงจีเนี่ยขายส้มโอได้ทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตรงนี้ขายส้มโอได้ทั้งหมด ทั้งหมดคือการบวกใช่ไหมคะ เราจับบวกกัน ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเรานำ7บวก7ได้เท่าไหร่คะ7บวก7ได้14ใส่4ทด1 8บวก8ได้เท่าไหร่คะ8บวก8เป็น16บวกอีก1เป็น17ทด1 6บวก4เป็น10บวกตัวทดเป็น11ทด1นะคะ1บวก2ได้3บวกอีก1ตัวทดเป็น4และ4ตัวนี้ไม่มีตัวบวกใช่ไหมคะดึงมันลงมาเลย กิโลกรัม ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ร้านของลุงจีเนี่ยขายส้มโอได้ทั้งหมด 44,174 กิโลกรัมใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ต่อมาตอบ ร้านขายผลไม้ ลุงจี ขายส้มโอ ได้ทั้งหมด เท่าไหร่คะคือ 44,174 กิโลกรัม ต่อมานะคะเราจะมาหาความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบเนี่ยมันจะต้อง เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ เรามาดูสิคะว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะคำตอบที่เราได้เขาบอกว่าส้มโอได้ทั้งหมด 44,174 กิโลกรัมเรามาดูสิคะว่าสิ่งที่โจทย์เขา ให้เรามาคืออะไร เขาบอกว่า ขายส้มโอได้มากกว่าสับปะรดจริงไหมคะสับปะรดเราได้เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้เดี๋ยวคุณเปี้ยวขอลบตรงนี้ออกให้ก่อน เขาบอกว่า ลุงจีขายสับปะรดได้เท่านี้ ขายสับปะรด ได้ 41,487 กิโลกรัมใช่ไหมคะขายส้มโอได้มากกว่าสับปะรดเรามาดูสิคะว่าได้มากกว่าจริงไหม อันนี้คือส้มโอ ส่วนตรงนี้คือ สับปะรดมากกว่าไหมคะ 44,174 มากกว่า 41,487 เป็นจริงแสดงว่าคำตอบของเขาสมเหตุสมผล สมเหตุ สมผลค่ะ